สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นเสาร์วัน อาทิตย์ที่8ครับ ตลาดบ้านยางวารินชำราบจังหวัดอุบลครับเปิดทุกวันอาทิตย์และวันพุธครับ มื้อนี้ตลาดแน่น แน่นไปด้วยงัวควายพี่น้องครับมื้อนี้เบื้องต้นผมถามแล้ว แม่โค้งขายดีพี่น้องบ่เกิน 13,000 เด้องัวแม่โค้งครับ เขาใส่หลายช่วงนี้แม่โค้งครับแล้วก็งัวเนื้ออ้วนๆใหญ่ๆนี่ ก็เวียดก็ซื้อคือเก่าจะซื้อถือคือเก่าพี่น้องครับ อ่ะ บังเชยังอยู่นั่นเห็นอยู่ว่าท่านกลับพัทยานะ นี่นั่นย่างอยู่เห็นบ่นั่นเห็นบ่ บังเชยังมากลับพัทยา ครับ ไปขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดตามให้โชคดีนี่คลิปดีมีประโยชน์ครับแชร์ด้วยครับเด้อ ครับราคาก็ยังอ่อนคือเก่านะพี่น้องเบิ่งต้นแล้วฟังมาแล้ว
80ตัวอยู่บ้าน600
จักโล จักโลไอ้เมื่อกี้ฮะ
700
จักโล
เบื่อนายหลาย เข้าหลาย
จักโลไอ้เมื่อกี้จักโล เอ้า
710 กิโล
710 กิโลสองตัว710 กิโลเลย เพิ่นสั่งมึงนี่ซื้อกันเนาะ710 โลแม่นบ่ เท่าไหร่อ้ายตัวสองตัวนี่ เพิ่นให้กันหลายปานใด
680 680
สองตัวเดียวเฮ้ย เพิ่นสั่งกันเลยพี่น้องครับ710 กิโล
เห็นอยู่บ่
เท่าไหร่อ้ายใส่โทษใส่หาร680บ่
แม่นครับ
มันถึงโล45 บาทเลยนะ
เออโล45 บาท
โอ
พอเพิ่น้สิเอา30,000
เพิ่นเช่า30,000บ่
แม่น
30,000ก็หารด้วย680เนาะ
แม่น
มันตก45 บาทเอ้าพี่น้องครับเพิ่นสิเอาตัวนี้เด้อ
45 บาท
สั่งเห็นเลยพี่น้องครับเรียบร้อยครับ ถึงโล45 บาทงวดเป็นเนาะ
ซ้ำนี่แหละ
ฮะ
45 บาท40 30ก็จอยซ้ำ
เอาพี่น้องครับมวยโค้งครับผมถือโตโลละ40ถือแม่โค้งมีโค้งจอยถือโลละ45 บาท40 45ส่วนตัวใหญ่นี่ ส่วนตัวใหญ่นี่ ส่วนตัวใหญ่นี่เขาซื้อเป็นโตแต่แม่นสั่งคันสั่งไปนี่ขาดทุน ความหมายคือว่าถ้าแม่นสั่งเขาไปแล้วมันสิขาดทุนเพิ่นเลยบ่ สั่งกัน วัดที่สายตาเอาเลยตัวนี้เดี๋ยวก็น่าถาม แต่ว่าเขียนเลยเมื่อกี้คันแม่นสั่งโค้ง เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน306 300กิโลบ่ตัวนี้ โอ้ เท่าไรเพิ่นให้เท่าไรเลยเฮ้ย เท่าไร 14,000 300 โล 14,000 ไปหาเนาะพี่น้องมันถึงโลเท่าไหร่เด้อเอา ยิ้มเลยแหละกำไรนี่เลย <laughs> โอ้ย หมดแรงสิย่างไว้ <laughs> ตัวของใหญ่นี่14,000 300 กิโลตัวได้ละพอมีโค้งนี่มันม่านบ่พอ ม่านบ่ แม่ม่านบ่เอา โชคดีพระท่านเขาไปข้างในพี่น้องจะเบิ่งเขาสั่งน้ำหนัก เท่าไรพอเมียม่านเนี่ย 12,500บ่เมียม่านสูงเมตร30 38กว่า เมียม่านนมกำลังออกพี่น้องครับ สีเป็นปักตาลแข้งขาเรา งัวมีลูกมาแล้วหนึ่งตัวเนาะสองตัวหนึ่งหรือสอง มีลูกมาแล้วหนึ่งตัว เขาแรกเป็นเขาสาวเขาที่สองเป็นลูกตัวหนึ่งตัวที่สองมีท้องจักเดือนละพอ
3 เดือน
2 เดือนกว่าพอมีเลขโทรศัพท์บ่
นี่
ใส่มาพอ
063
063
726
726
4913
4913งัวแม่ม่านห้อง 12,500ครับ
2,500
มีลูกมาสองตัวเบิ่งไทยเบิ่งไทย เขาสั่งมานั่งเมื่อกี้พี่น้องครับ ถึงโล45 บาทแต่ว่าขาดทุนเด้ถ้าแม่นสั่งน้ำหนักนี่ส่วนมากเขาสิบ่สั่งน้ำหนักกันเขาสิประเมินเอานะ สั่งปั๊บขาดทุนทันทีเลย เอา ผมอยู่โซนงัวเนื้ออยู่
เตรียมว่าสิขายแค่
นี่แม่โค้ง นี่แม่โค้งแม่โค้งนี่สิมาซื้อแม่โค้งสิ เมื่อกี้โตเมื่อกี้14,000เห็นบ่แม่โค้งเห็นบ่บ่เกิน13,000 14,000เอาแม่โค้งครับ
แน่นจักบาทล่ะ
มื้อนี้
แม่โค้งแม่โค้ง
มื้อนี้บ่แจกทานมื้อนี้
4,000 7,000
แม่โค้งแม่โค้งแม่โค้ง
มื้อนี้บ่แจกทานมื้อนี้
เพิ่นเอาเท่าไหร่อ้าย
ตัวเดียว20,000 15,000
15,000
15,000 เท่าใด5,200
เอาขึ้นสั่งเบิ่งขึ้นสั่ง
โอ้โหเพิ่นแล้ว
ไปเลย
ไว้กันดอก
บ่สั่งแล้วเนาะ มัดไว้ซื้อ เพิ่นจะเอา15,000ตัวนั้นครับ ผมอยู่โซนงัวเนื้อเด้อพี่น้องเด้อเอามาเบิ่งแม่ลูกลูกเล่ตัวนี้ ต้นเมื่อกี้เนี่ย15,000แม่โค้งเขาซื้อบ่เกินราคานี่หรอกพี่น้องครับเท่าไหร่ไล่เนี่ย ฮะ 20,000มันอ้วน โอ้ ราคาแม่ง เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อน ของไผนี่ไอ้
ได้ครับ
ของไอ้เนาะ
แม่น
แม่ลูกลูกแม่น้อยเนาะ
บ่ว่าลูกกูลูกกู
ลูกผู้เอาลูกผู้เล่
แม่ขายเหลือแต่ลูกมัน
ลูกมันเท่าไหร่อ้ายนี่
ลูกมันว่าสิเอา10,000
หมื่นเดียวเนาะอันนี้คือหยังนี่
ยังก็บิ๊กมาเตอร์
ได้แล้วบ่ แม่งสั่งโล45 บาทไหม
อยู่ไสเด้อนี่
ก็สั่งกันเมื่อกี้น่ะ
โอ้ยขายแม่นดอกก็ 45บาท
โอ้ยตายแล้ว45เอาอีหลีอะ เท่าใดอ้ายตัวนี้เท่าใด ได้ทายยัง
ว่าเดี๋ยว10,000
หมื่นเดียวบ่
มาเตอร์
เอาตัวแม่มันขายอะไรไปได้นะ
แม่ขายแม่มันขาย39,000
39,000มันอ้วนเนาะเอาเหลือแต่ลูกมันจักบาทหมื่นเดียวเนาะอ้ายเนาะ
หมื่นเดียวครับ
เลขมาเลขมาอ้ายมา
084
084
729
729
2664
2664เหลือลูกตัวเดียวเด้อห้อยตาลแม่มันขายเนาะ30,000กว่าเนาะ เห็นก็สั่งน้ำแล้วเขาอ่อนราคาแรง45 บาทดีเนาะ
นี่เพิ่นจะเอาบ่ได้ซื้อเพิ่นนี่เพิ่น
เออนั่นละนั่นละ ก็ประมาณนั้นละ
แล้ว
ก็ประมาณนั้นละ
ซื้อถือแค่
เฮ้ยงัวเป็นเนาะ ตายบ่มึงมาที่นี่เก่งกันเลยนี่นั่นเอาตัวนี้มาเบิ่งตัวนี้มาเบิ่งตัวนี้มา เท่าไหร่ไอ้46 467 68เนาะ
468บ่
ไปแล้ว
โลเท่าไหร่ครับ มาท่านมีสั่งมึงเนาะ สั่งมึงราคาห้องร้านมาได้ครับนี่
35
35
ห้องไว้35 400 400เท่าไหร่430มัน400จักโลเมื่อกี้คือ เท่าไหร่วะ <laughs> เอาบ่ได้ไปใส่พี่น้องเบิ่งเขาสั่งน้ำหนักใส่ง่วงกันนี่นะเปรียบมวยกันนี่นะเอา400ก็โลพี่น้องครับ35เนาะไอ้เนาะ ปาดบักไงหนึ่งพอพันเลย
สั่งโล 45บ่นี่
<laughs> ผู้บ่แดงสิไปแล้วเว้ยเนาะแล้วก็ง่วงไป เอาค่าอีกไซแนลก็มาแล้วนะเอา เท่าไหร่เท่านั้น235 66โอ้หมองนี้ดีอย่างหนึ่งเขามีแตะสิ่งให้สั่งพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งกันเบิ่งกันนี่เนาะพี่น้องครับ อ๋อเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้35,000เอาเรียกมามาโทรศัพท์มาก่อนเร็ว
083
083
7355
7355
212
212 35,000ทีมงานเท่านี้แหละครับผมเย็นนาไปแล้วก็ทากันโนจูหาสั่งหาขายที่นี่ยางไปยางมาหลายรอบเลยเนาะ โอ้ยเห็นอ่อนแรงอ่อนใจเอามาอีกเลยเฮ้ยบุญเฮ้ย มาอีกเลยคุณ เอา เดี๋ยว ง่วงเขาตีเป็นเหนือมาเลยพี่น้อง
ครับตั้งโลครับ
5
529
529
529
529
529ครับ
เป็นยังไงแม่ไปใส่น่ะ เขาให้ราคาแล้วบ่
ขายแล้วบ่ครับ โอ้ซื้อ
เท่าไหร่แม่เท่าไหร่40,000กว่าๆเอาประมาณนั้นพี่น้อง40,000กว่าเราบอกกว่าคือเท่าไหร่บ่ฮู้เด้อตอนนั้น
แตกที่บ่แตกอยู่ แตกอยู่บ่ที่
ได้อยู่ เอ้าเท่าไหร่ละเฮ้ยน้อยๆสิเฮ้ย 5,000 ซื่อๆ 5,000 ซื่อๆ เอาไปเลย 5,000 ซื่อๆพี่น้องครับโชคดีสิอยู่แถวๆนี้แหละเลาะๆแถวนี้แหละหูราคามันละราคามันตอนนี้ ราคางัวเป็นตอนนี้เขาสั่งน้ำหนักใส่กันเมื่อกี้นี่2ตัวนี่ตัวละหมื่นถึก45 บาทกว่าๆ40 45 บาท เอาแม่สาว แม่สาวไผหนึ่ง ของพายแม่สาวผู้ใดนี่เอาบ่มีเจ้าของ เอา เพิ่นบ่ทันอยู่พี่น้องก็เลยบ่ได้ถามให้เด้พี่น้องครับ ไป
รู้ได้ไง
ตลาดงัวมื้อนี้ครับตลาดงัวบ้านยางวารินชำราบ 8 มึงไอ้แหลมก่อน อุ้ยตัวนี้แม่ พอพันนะ โซนนี้สิเป็นโซนงัวเนื้อพี่น้องครับ ไอ้แหลมจะได้ขายบ่มื้อนี้
สวัสดีครับผมบอกครับเป็นตาสื่อครับ
มื้อนี้เป็นจังไดราคา
เพราะมันเก่า
ซ้ำเก่าหน่อยเนาะ
ผมก็เรียนแบบเก่าผมคือที่วางเนี่ย
เอา
ตัวถือตัวแพงครับแล้วแต่
ตัวถือตัวแพงเนาะ
งามละ
เบิ่งสิถามงูหน่อยพี่น้องอีกคลิปหนึงเด้อพี่น้องเท่าใดตัวเท่าใดเฮ้ยขายแล้วบ่
ยังครับ
ใส่เลยอ้ายเบิ่งน้องเนี่ย
มันจีเรียนครับ
เนี่ย โอ้ตัวนี้แน่นตัวนี้เต็มดีเนาะเต็มดีว่ะตัวนี้เอา
เขายิ้มกันไหม
เนี่ยมันอัตคัดขนาด
เมื่อกี้เขาเอางัวขึ้นไปสั่งแหม มันถึกเทเรียแล้วมันถึกโลละ45 บาทพุ่นเด้ เมื่อยเลยตัวนี้ <laughs> ตัวเท่าไรครับนี่ถึงตัวเท่าไร
เป็นน้ำหวานค่ายเฮ้ยหวานตีมาตี
ฮะ 22,000เนาะ
ตีมาได้เนาะ
อย่าไปสั่งไหนสั่งขาดทุนไหนเอออย่าไปสั่งไหนเดี๋ยวบอกกันเออสั่งขาดทุนไหนต้อง
เขา
22,000
สิอยากหามาให้เฮาบ่ แม่บ่ให้หมอ น้ำตึงแล้ว
ตัวผู้22,000
คนเฮาคบกันมันก็มีตัวถูกตัวแพงตัวถูกเขาให้คือกัน
เอาสองตัวนี่ มีสองตัวเนาะถึงตัวละ22,000สองตัวอีขาวแม่นบ่นี่ บ่แม่นสองตัวเอาลงทางนี้ ผมอยู่ส้นง้อเนื้ออยู่พี่น้องผมบ่ทันได้เข้าส้นง้องามง้อเลี้ยงเด้ทายให้ราคาพี่น้องทางบ้านเบิ่ง โอ้ตัวนั้นที่แน่นกว่าเนาะตัวนั้นเต็มกว่า
เพิ่นขายสมพี่น้อง ไม่เอาตัวทีม
บ่เอาอะเนาะ
ที่ราคากัน
มันไปสีสะเขาผิดเด้
มันก็ซื้องัวมาปั่นอยู่บ่จักราคาเก็บงัวว่าหมด
โอ้ตัวละ22,000ตัวนี้กับบ้านเกือบ200ป้ายไปแน่นอนกิโลเนาะ เนาะ เกือบถึงหมดเลยเอาเลขมา โทรศัพท์มาเลย เลขเบอร์โทรไว้เร็ว
083
083
722
722 3584เอ้าพี่น้องงัวทางบ้านพี่น้องซ้ำนี่บ่เพิ่งเอาเด้อพี่น้องครับแน่นดีเต็มดีตัวนี้เอ้า อุ้ยจำเสียงบ่ได้โชคดีไง เอ้า ช่องดังตัวนี้มาอาทิตย์ละเทื่อ ทีมงานด้วยกันหมดหูไว้นี่ผมจะมา เดือนหนึ่งมาเที่ยวหนึ่ง
ช่องนี้ช่องนี้
เพิ่นยังจำผมบ่ได้ เพิ่นยังจำผมบ่ได้เอาพี่น้องเสียงฟังเสียงกันหมดตัวเนาะเอาต้นต่อไปอ้าย มาแยกลูกนมบักใหญ่เลยพี่น้องครับ นมแยกลูกลูกแยกนมเพิ่นเอา นมแยกลูกลูกแยกนมเอาพี่น้องครับ ลูกมันขายไปเท่าไหร่อ้าย
ขายไป10,000ครับ
ขายไป10,000ขายเรียบร้อยเนาะ เอา ห้ามสั่งกิโลขายเลยพี่น้องขาดทุนได้บอก สั่งกิโลถือโล45 บาท
ตัวนี้สั่งได้อยู่
ตัวนี้มันไม่โค้งเนาะห้องเท่าไหร่หมื่น เท่าไหร่
14,500
14,500เอาแม่โค้ง โค้งก็ได้แม่แยกลูกเนาะ14,500เอา
ดูดีอยู่เลย
แกมขาลูกมันตัวผู้ตัวเมียไป
ลูกเมียครับลูกตัวเมีย
ลูกมันขายอะไรมาเนี่ย
ผมขาย10,000ครับ ขายเข้าไปเลี้ยง10,000
โอ้ หนึ่งสองสามลูกสามตัว แม่นบ่
ครับ
มีลูกมาสามตัวลูกตัวที่สามขายไปเรียบร้อยครับเอาเลขมาอ้ายมาโทรศัพท์
083
083
722
722
3584
3584เอาพี่น้องครับเบิ่งเอา บรรยากาศมื้อนี้ก็ขี้ฝุ่นไงคือเก่า นี่พี่น้อง ถ้าสั่งโลขาดทุนแท้
ขาดทุนครับงวดเถอะ
เอองวดเธอนี่สั่งโลขาดทุนแท้อย่าสั่งโลเด้เมื่อกี้ว่านั่นขาดทุนนะว่าขาดทุนบ่น่าสั่งเลยเห็นบ่ ขายไปแล้วนี่เราปากเขาเลยดิมันสั่งแล้วมันน้ำหนักบ่ได้แหม เอา ไป งัวผูหลายมาอยู่ทั้งทีพี่น้องเอาเบิ่ง
ผู้ที่ขายกล้วยเถิก
เอาเบิ่งไม่ลง
ในราคา12,500เอาไปรับเงินที่หมองกล้วยอยู่นะครับ ผู้ที่ขายกล้วยเถิกนะครับ12,500ครับ เอาไปรับเงินที่หมองกล้วยอยู่ครับ
นี่แม่มันดอนลูกมันบ่อ้าย
ครับ
หลายปานใดอะตัวนี้
แม่ลูก285ครับ
โอ้เป็นร่างหนึ่งพอดีเลยเอาเบิ่งกันเนี่ยเดี๋ยว285ป่ะ เอาพี่น้องครับพอแล้วครับหนึ่งกลมเด้อพี่น้องหนึ่งกลม285แม่ลูกลูกแม่ หาโซดาเองนี่พี่น้องเด้ออุ้ยลูกงามอ้าย ลูกแก้มลูกแก้มเลยตัวนี้เนาะ ลูกนี่ประมาณบ่เกิน2 เดือน เดือนกว่าๆนั่นแหละบ่เกิน2 เดือนเดือนกว่าลูกนี่ ลูกเคฟบ่
โอ้โมโหกัน
เบิ่งการทาทางยื่นละลูกเคฟ31พี่น้องครับ ขาหนาต้องดิ้งเลยพี่น้องเอา
แม่สาว
แม่สาวอีกบ่เกิน2 เดือนคุณว่า
แม่สาวตัว20,000
ตัวนี้285ได้เนาะ
แม่
ลูกบ่เกิน2 เดือนเพิ่นว่าลูกเคฟ31ฟันธงพี่น้องหัวหล้นๆแม่หัวหล้นๆแม่ เขาปงเขาบ่เห็นได้พี่น้องเพราะว่ามัน เฮ็ดเขาออกเป็นงัวแนวนี้เขาเอิ้นงัวไทย
งัว
ว่ามันผสมเนาะ
มัน
ว่ามันผสม เอาแม่สาวตัวได้พี่นี่
20,000
แม่สาว20,000ซื่อๆ แม่สาว20,000ซื่อๆ อุ้ยตัวนี้พอเอาไปเลี้ยงอยู่พี่น้องเด้อ20,000ซื่อๆ ข้อไล่ๆนี่อาจจะเป็น CY96 หรือบักบอยกับผมพี่น้องเพราะมันไล่ๆเด้อมีเสื้อ20,000ตัวนี้งามอยู่เนื้อหนังมังสาสูงเมตร30กว่าๆเดี๋ยวนะ38เอ้ยประมาณเกือบ40ได้อยู่ เดี๋ยว โอ้ตัวนี้ได้40อยู่พี่น้องครับเมืองไทยมัน40ได้อยู่กกหาง แข้งขาหน้าตาได้พี่น้อง20,000ซื่อๆงัวกำลังเข้าพี่น้อง ผมมาได้เช้ามื้อกี้ งัวกับราคาก็บ่ได้ขึ้นคือเก่าได้อยู่คือเก่าพี่น้องครับพอได้ขายกันอยู่ซื้อขายกันได้อยู่ ใส่ละจุ่มใส่ละเว้ย โอ้พี่285มาไอ้มาเรียกโทรศัพท์มา เบอร์โทรมา
093
093
076
076
9927
9927เอา285แห่นนมแม่อยู่นี่เอา สวยเลยพี่น้องครับ โชคดี เคยเห็นปะ
เห็นอยู่ครับคือออกแล้ว
เออคือดอกกันเนาะไอ้ เนื้อที่นี่เฮ้ยตัวจะไปสั่งน้ำหนักเด้
ครับ
ตัวขาดทุนเด้
แม่นครับ
บางทีเขาว่าถ้าแม่น ถ้าราคาไอ้ถ้าน้ำหนักบ่เกินนี่สิซื้อปรากฏว่าน้ำหนักมันบ่ถึงแหมก็ต้องซื้อแหม ในราคาโล45 บาทแขกมันซื้อโอ้ยขาดทุนแล้วว่ะ เนี่ยเราสั่งเมื่อกี้เขาไปนั่งเบิ่งมื้อเท่าไหร่อุ้ย เพิ่นตกกันลงก่อนว่าถ้าเกิดว่าบ่ถึงนี่ต้องซื้อ มันบ่ถึงอีหลีแขกมันเบิ่งเป็นแหม
แม่นอ่านถึงโน่นขา
อ่านถึงมันตามันถึงแม่แห่งสองโต้ไปไหนทางสองโต้ไปไหน
ขาทุกมือเนาะ
ขาดเลยตกโล45 บาทอ่ะ เอ้าแม่เนื้อเท่าไหร่ให้ตัวนี้
เปิดไว้32,000ครับ
32,000ตัวนี้กับ400ไปโลมันนี่เนาะ กับ400คนไหนนี่32,000หัวไม่ ก็ดื้อ32,000งัวเนื้อ จับไว้จับไว้มันดื้อมันดื้อเอาเรียกมาก่อนเรียกมาก่อนแล้วโทรศัพท์
094
094
395
395
5566
5566
ครับผม
เดี๋ยวพี่จะลงพยายามลงเฟซบุ๊กให้มันเร็วนะ เอา ตัวนี้เกือบ400 โลไปเลยพี่น้องเบิ่งสิแน่นปึ๊บเลยนี่เนาะ32เนาะ
ครับ
เท่าไหร่ก็
32,000
32,000อ่านเป็นเนื้อไป
อันเนื้อครับ
อ่านเนื้ออ่านเนื้อ ไปเข้าไป เอาคลิปเดียวเราเงี้ยๆเลยพี่น้องครับ พอที่นี่สีเขามาทั้งโซน งูเลี้ยงงูเลี้ยงที่อยู่กลางสนาม งูเลี้ยงที่อยู่กลางสนาม พวกงามที่อยู่ฝั่งตะวันออกเด้อ
พอถึงว่าดูกันนะพ่อ
แน่ งัวคือรอคือคนเดียวเฮ้ย ต้นเท่าไหร่เลยเฮ้ย แม่โค้งเท่าไหร่นี่
ตัวละแสนกว่าครับ
ต้นละหมื่นพี่น้องเอ้ยสองตัวต้นละหมื่นนะ เอ้าหมอนี่คือจะดมเขานั่นเอ้า เต่าเลยได้นั่น
เอาไปตะแกรงตั้งทามออกมาเลย
ต้นละหมื่นต้นละหมื่นนี่งัวโค้งพี่น้องครับต้นละหมื่นเด้อนี่งัวโค้งนี่ โค้งต้นละหมื่น
โอ้ยมันผมกระเทือนนั่นนี่
โอ้ยมันก็ราคาน่ะพอเอ้ยราคาสองตัว คุณ เป็นที่ โอ้ตัวนี้เขาแล้วมั้ง
หน่อยกว่าเบิด
โอ้ย กูเที่ยวเหยียบตะขี้ขี้ ตายง่วยต้องทำใจพี่น้องครับ
ท่านไหนขายงัวลงเพชรบุรีนะครับให้กับคุณเดียว
ตัวนี้งามอยู่เลย
คุณเดียว
ตัวนี้พอพันกับตีเป็นเนื้อหรือมั้งตัวนี้
เอาว่าต้องเลยนะครับ
เอาเบิ่งกันยาวพี่น้องครับ เฮ้ยตัวนี้ตีเป็นเนื้อแล้ววะ บ่พอพันบ่ได้พี่น้องครับเพราะทรงมันบ่ได้ ทรงมันไม่ได้
ครับคุณขายงัวลงเพชรบุรีครับ ไอ้กะพ่อกระดองบ้านนะครับเหลืออยู่สองตัว
ใส่ตัวใด2,000คุณตอนตัวใด ไม่โค้งหรอบ่
โอ้ยบักเถิกหน่อยให้12,000
บักเถิกหน่อยเขาให้12,000เบี้ยใหญ่หลายปานใดพอตัวนี้ ไป ตัวนี้ก็สิประมาณกับ500โลอยู่น้องเนาะ
สีแดงนะครับสีแล้วนะครับเป็นขายกับแกแล้วนะครับตอนนี้มันลดละราคาประมาณ20,000 กว่าบาท
ตัวนี้งามว่ะ
ผมเห็นอยู่ตรงไหนก็สามารถแจกนะครับ
แม่สาวที่เฮ้ยนี่ แม่สาวเท่าใดแม่สาวนี่
ขายกับแกแล้วครับ
ว่า20,000นะครับ
รอด20,000บ่
ว่า20,000นี่ได้เขาตัวเอา
ว่า20,000ให้เขาต่อเอาแม่โค้งสูงๆใหญ่ครับพี่น้องครับ มันเคยมีลูกมาตัวหนึงเนาะ
เออ
มีลูกมาตัวหนึง
ต่อโดดต่อโดด
ต่อเลยพี่น้องครับโทรเอาพี่น้องเด้อโทรเอา20,000นี่แหละเอา
นี่เอาแม่
โอ้ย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  นี่ เอาเหล็กทดแทนให้ห้องตัวนี้
สำหรับพี่น้อง
เบอร์ให้นะ
090
ครับ
039
ครับ
4184
ครับผม20,000หลอดเนาะ
ครับ
20,000หลอดให้ต่อเอา อุ้ยตัวนี้งามพี่น้องต้นโตแข้งขาเรา
เป็นการกำลังเอามาส่งนะครับจะข้าวนะครับ
20,000หลอด แม่สาว สูงเมตร40กว่าๆงัวเป็นนี่ดีพี่น้องครับ มันสูงมันโป่งเนี่ยเป็นแม่พันธุ์อะไรตัวนี้20,000หลอด เงินแต่ของอย่างนั้นเด้อพี่น้องครับเบอร์ให้ผมให้ไปแล้วเมื่อกี้นะ ผมให้เบอร์ไปแล้วครับไปดูเอาพี่น้องครับ มันกำลังขึ้นพร้อมได้นี่นี่มันตัวนี้กินมันหน่อยๆนี่ งัวมีลูกมันหนึ่งตัวนี่ ตัวนี้พ่อไปเล่นอยู่พี่น้องครับ แม่สาว เอาเลขมาอีกรอบหนึ่ง เบอร์มาใหม่
090
090
039
039
4184
4184 20,000 หลอด โทรมาต่อ
โทรมาด่วน รับตลอด
ก็เพิ่นบ่ได้ปล่อยในสนามก็โทรตามมาพี่น้องครับ